ครับวันนี้ผมพามาดูระบบการให้ปุ๋ยอัตโนมัติ ผ่านระบบน้ำ ครั้งก่อนผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการให้น้ำหรือการตั้งเวลา สถานีแต่ละโซนเพื่อจ่ายน้ำเพื่อไปรดน้ำทุเรียน ในการให้ปุ๋ย เราจะเข้าไปสู่โหมดเมนวล ตัวเครื่อง อันนี้ผมจะพามาอธิบายคร่าวๆ อันนี้เป็นถังปุ๋ย เราใช้ถังปุ๋ยประมาณ 1 ลูกบาศก์เมตร หรือ 1,000 ลิตร ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มกวน ในระบบก็จะมีตัว จ่ายน้ำเข้าไปด้านล่างถังเพื่อกระจายตัวปุ๋ยที่อยู่ด้านล่าง ช่วงที่มันตกตะกอนหรือช่วงที่เป็นเม็ดเพื่อให้ตัวปุ๋ยเนี่ย กระจายขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วตัวมอเตอร์กวนตัวนี้ก็จะได้กวนปุ๋ยได้ดี ทำให้ปุ๋ยละลายเข้ากับน้ำ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาด 1 แรงม้า กระเพราก็เป็นสแตนเลสมีลูกปืน 2 ลูก เพื่อตัวเป็นตัวประคองตัวเพลา ระบบการให้ปุ๋ยก็จะมีตัวปั๊มเติมปุ๋ย ตัวนี้เป็นปั๊มขนาด 3 แรงม้า ตัวนี้จะเป็นปั๊มเกี่ยวกับเรื่องตัว High Pressure คือ เราจะเน้นตัว Pressure สูงกว่าตัวเมนปั๊มหลัก ในระบบก็จะมีตัวกรอง แล้วก็มีตัว Pressure Gauge มีตัว Pressure Transducer มีตัววาล์วไฟฟ้าสำหรับปิดช่วงขณะที่เราไม่ได้ให้ปุ๋ยมันก็จะปิดอัตโนมัติ มีตัว Flow Sensor ที่เป็นตัววัดปริมาณปุ๋ยที่จ่ายเข้าไปในท่อเมนหลักว่าเราจ่ายไป กี่ลิตรต่อนาที เราก็อาจจะปรับปริมาณให้เหมาะสม กับการให้ เพราะว่าตัวเมนปั๊ม เราสามารถที่จะปรับปริมาณน้ำได้อยู่แล้ว ตามรอบหรือตาม speed ของมอเตอร์ อันนี้ผมจะมาทดลองให้ดู อันนี้ผมจะลองเปิด เป็นระบบ manual การเปิดเป็นระบบ manual เราก็เปิดที่หน้าตู้เป็นตัว manual เปิดตัวในหน้าจอ HMI ก็เป็น manual เสร็จแล้วถ้าเราจะให้ปุ๋ยเราก็มาเปิดวาล์ว อันนี้ผมทดลองเปิด วาล์วทั้งหมด 4 โซน ในการให้ปุ๋ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง ไปทีละโซน อาจจะเปิดทีเดียวทั้งหมด 4 โซน เพราะเราจะ ใช้ปริมาณน้ำที่น้อยมาก คือให้เหวี่ยงเฉพาะควบคุมที่ ตัวโคนต้นทุเรียน ตอนนี้เป็นต้นทุเรียนขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นการเหวี่ยงหรือการ รัศมีของน้ำก็จะน้อย อาจจะใช้ปริมาณ อันนี้ต้องดูที่หน้างานครับ เดี๋ยวผมยังทดลองให้ดู ตอนนี้ผมปรับตัวมอเตอร์เนี่ย speed ที่ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ main มอเตอร์ปั๊มน้ำอยู่ที่ 27 เฮิรตซ์ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ท ระบบโดยการ ผ่านการ manual อันนี้ผมสตาร์ทตัว main ปั๊ม ตัว main ปั๊มก็ ตัววาล์วก็จะโชว์ ว่าเรา manual ไปทั้งหมด 4 โซน ในการให้ปุ๋ย ตอนนี้ปั๊มเริ่มสตาร์ท อันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวโคนทุเรียน ว่ารัศมีในการเหวี่ยง มันมีรัศมีประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในการปรับ ตัวรัศมีตัวของน้ำเนี่ย มันสามารถจะปรับได้กว้าง หรือน้อยตามปริมาณ ตามขนาดต้นทุเรียนได้ อันนี้เห็นเราปรับ เพื่อให้มันพอดีกับโคน มันจะไม่สูญเสียเรื่องปุ๋ยกับน้ำออกไป เพราะฉะนั้นเราสามารถจะไปปรับตัวเครื่องเลยว่าเราต้องการ ให้มันเหวี่ยงได้ไกลขนาดไหน อันนี้ผมเปิดทั้งหมด 4 โซนเลย 4 โซนไล่จากโซน 1 ถึงโซน 4 ก็เปิดมาเลย เป็นระบบเมนวล เห็นไหมครับ สะดวกสบาย อันนี้เราก็ต้องจดจำว่า ตัวรัศมีของน้ำที่ออกไปเนี่ย เราต้องปรับมอเตอร์กี่เฮิร์ตซ์ อันนี้เป็นทีมงานครับกำลังจะนอน เห็นป่ะเราปรับไปที่27 เฮิร์ตซ์ flow น้ำก็ 1,500 ถึง 1,600 ตอนนี้เราเปิด 4 โซน flow ก็จะขึ้นสูง เสร็จแล้ว ในการ ให้ปุ๋ยเราก็ต้องเปิดวาล์วตัวควบคุมตัวนี้ก่อน จริงๆแล้วมันเป็นระบบ auto บทคือมันจะทำงานไล่ไปจาก ตัวปั๊มปุ๋ย เปิดวาล์วเสร็จแล้วก็จ่ายเข้าไป อันนี้เราเป็นระบบ manual ก่อน ไอ้ตรงนี้ผมเปิดวาล์วไว้แล้ว ไอ้ตรงนี้ก็เป็นวาล์วเติมปุ๋ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปั๊มเติมน้ำ ขออนุญาตเปิดไฟครับ อันนี้ก็จะเติมน้ำเข้ามา เห็นไหมจะมี น้ำเติมเข้ามาในถัง ก็สะดวกสบายคือกดปุ่มปุ๊บน้ำก็เข้ามาได้เลย น้ำก็จะเติมเข้ามาสู่ถัง เสร็จแล้วพอน้ำเต็มแล้วก็เปิดตัวกวน ตัวนี้ ตัวมอเตอร์กวนก็จะกวนปุ๋ยไปเรื่อยๆจนฝาปุ๋ยเข้ากัน สมมุติว่าปุ๋ยเข้ากันแล้วเราก็มาเปิดตัวปั๊ม ปุ๋ย ตอนนี้ผมเปิดปั๊มปุ๋ยไปแล้ว ตอนนี้ปั๊มปุ๋ยเริ่มสตาร์ท เราสังเกตง่ายๆว่าปั๊มปุ๋ยเนี่ยสามารถจะ สร้างแรงดันหรือส่งปุ๋ยเข้าไปในท่อได้ไหมคือสังเกตตัว pressure ตัวด้านล่างของปั๊มปุ๋ยกับด้านบน จะเห็นว่าตัวด้านบนน่ะที่เป็น main pump เนี่ย มี pressure แค่ 0.1 บาร์ หรือประมาณไม่เกิน 0.2 บาร์ แต่ตัวนี้ จะมี pressure ที่ เกือบ 0.5 บาร์เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคือมันสามารถที่จะส่งปุ๋ยเข้าไปในท่อได้แล้ว พอตัว pressure ตัวปั๊มเนี่ย สามารถจะสร้างแรงดันแล้วก็ส่งตัวปุ๋ยเนี่ยเข้าท่อได้ คราวนี้เรามาดูหน้าจอตัว flow มัน อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 39 ลิตรต่อนาทีเพราะฉะนั้นเราสามารถจะปรับ ตัวลิตรเนี่ยเพิ่มได้ตามปริมาณการให้อันนี้เราต้องไปปรับให้เหมาะสมอย่างเช่น ผมจะปรับให้มันมากขึ้นผมเดิน 30 เฮิรตซ์ ตอนนี้ผมปรับตัวมอเตอร์ไป 30 เฮิรตซ์ ตัวปั๊มปุ๋ย เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลง ตัว flow เริ่มปรับขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปรับตัวปริมาณปุ๋ยเพิ่มขึ้นมา โดยที่เราสามารถจะกำหนด จำนวนปริมาณปุ๋ยที่จ่ายเข้าไปในท่อได้และกำหนดปริมาณน้ำ ที่จ่าย ให้กับต้นทุเรียนได้โดยการปรับ ตัว speed มอเตอร์ เห็นไหมครับ ตัวแรงดันด้านล่างก็จะเพิ่มขึ้น ตัวบน ก็จะเท่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจ่ายปุ๋ยให้เยอะกว่านี้เราก็ต้องปรับตัวรอบมอเตอร์เนี่ยขึ้นไปสูงอีกอันนี้ผมจะปรับเป็น 40 เฮิรตซ์ แต่ในการปรับมันจะมีช่วงที่ มัน delay อยู่เพราะว่าผมกำหนดการขึ้น speed ของมันเนี่ยคือมันจะมีเวลาในการปรับ speed เห็นป่ะครับตัว speed water ขึ้นไปแล้ว ตัว pressure จะเริ่มสูงขึ้น จากเดิมเมื่อกี้1บาร์ตัวนี้ pressure ขึ้นไป2บาร์แล้วเพราะฉะนั้นการ feed ปริมาณปุ๋ยก็เพิ่มตามที่เราปรับรอบขึ้นไปครับ ตัว pressure น้ำก็ยังเท่าเดิมอยู่ แล้วมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทดลอง อีกครั้ง เพื่อให้เห็นระบบที่ทำงานจริงผสมปุ๋ยจริง อันนี้ผมไม่เห็นระบบคร่าวๆก่อนว่ามันสามารถจะทำงานได้ทั้งระบบ auto และ manual ครับวันนี้จบก่อนครับ